โยรุ เจ้าไฮดราเมดูซ่ายังไม่ตายอีกเหรอ เข้าแผนข้าแล้ว เยอะ เดี๋ยวก่อน ก่อนรับชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็ไปรับชมกันเลย สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master Craft นะครับ อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด ต่างโลกตอนที่ สิบสาม แล้ว ซึ่งตอนที่แล้ว พรรคพวกคู่หูพวกพ้องของเรา สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูก็เข้าไปดูกันด้วยนะครับ ตอนที่แล้วผมจะไม่พูดอะไรแล้ว ตอนนี้ผมจะไปล้างแค้นให้พวกพ้องนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีอาวุธที่แข็งแกร่ง เราต้องตามหา ข่าวสารและว่าแถวนี้มี ช่างตีดาบที่ เก่งไหม นี่ไง one shot monster ทั่วไปผม one shot ได้นะฮะ แต่ว่า monster ระดับพิเศษเนี่ย โอ้ยตึงมือมากเลย เอาไม่ลงอะ่ะ ก็ถือว่า อ่อนแอซีก เพน เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้นายเอง คนอื่นเลยต้องหา พ่อค้าถามไทยก่อนว่าแถวนี้มี ช่างตีดาบที่แข็งแกร่งไหมนะ หาได้ที่ไหนเอ่ย พ่อค้าพ่อค้า เดินหาตามบ้านดีกว่า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม บ้านหลังนี้ โหลไม่มีใครอยู่ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่แฮเฮ้ยลุง ว่าไงพ่อหนุ่ม ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมลุง คือผมอะจะไปต่อสู้กับเมดูซ่ากับเอ่อ ไฮดรา แต่ต้องการช่างตีดาบ พอจะมีช่างตีดาบแข็งแกร่งแนะนำไหม มีสิพ่อหนุ่ม ด้านทิศตะวันออกนะจะมี โรงตีดาบของหมู่บ้านอยู่นะ ลองไปถามดู ช่าง คนเนี้ยตีดาบให้อัศวินหลายคนแล้วนะ จริงเหรอครับลุง ใช่พ่อหนุ่มลองไปดูสิ ลุงคนเนี้ย เห็นบอกว่ามีพลังเวทมนต์ในการตีดาบด้วย ขอบคุณครับ ทิศตะวันออก ดี เราจะได้ดาบแข็งแกร่งแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก เอ้ย เอ้ย สวนโดก่อน มันฝรั่งแล้วก็ แครอท เอ้ยพ่อหนุ่มทำไรเนี่ย เอ้ย พอดีว่าเอ้ยอยากโดนมันฝรั่งอะนะ โอเค แครอทก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไป เลี้ยงสัตว์ด้วยนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องหาโรงตีดาบนั่นไงโรงตีดาบ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีคนอยู่ไหม ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มหืม พอดีว่าผมต้องการดาบละ ได้ฉันตีให้ได้นะแต่มันต้องมีของแลกเปลี่ยนนะนายจะเอาไปทำอะไรล่ะผมจะเอาไปสู้กับเมดูซ่ากับเอ่อไฮดรา เหรอเจ้าสัตว์พวกนั้นเป็นสัตว์ในตำนานนะ ข้ามีข้อแลกเปลี่ยนก็แล้วกัน เมื่อนายสังหารมันได้แล้วก็จงเอาชิ้นส่วนของมันมาให้ข้า แลกกับดาบที่ข้าจะตีให้ด้วย พลังเวททั้งหมดเป็นยังไงล่ะ ได้เลยครับลุง งั้นนายมารับพรุ่งนี้เช้าล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ลุงจะตีดาบเสร็จยังนะตอนนี้ ก็ได้แต่เฝ้ารอ พรุ่งนี้ศึกครั้งใหญ่ ผมต้องชนะให้ได้แล้วก็อัพเลเวลแข็งแกร่งกว่าเดิมนอนและ อืม ถ่ายทอดพลังเวทตี อืมตี เฮ้อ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  ดาบข้าคม ไว้ใจข้าได้เลยพ่อหนุ่ม ลาลาลาลุงคงจะตีดาบเสร็จแล้วไหนไปดูซิทั้งคืนแน่นอน ลุงครับ ดาบผมเสร็จยังลุง ลุงดาบเสร็จยังครับอืม เอาพ่อหนุ่มมาแล้วเหรอข้าเพิ่งตีเสร็จ เมื่อกี้เองไปดูในกล่องได้เลยขอบคุณครับอยากได้อะไรหยิบไปเลยนะพ่อหนุ่ม แล้วอย่าลืมของที่ข้าบอกนะ ของแลกเปลี่ยนนะ โว้มีทั้งสามดาบอะ ไหนลองดูดาบแรกสิ ดาบนั่นต้องจงใส่พลังเวทของเจ้าไปซะอืม เยี่ย เจ๋งมากพ่อหนุ่ม จงจำพลังนั้นไว้ซะนั่นคือพลังเวทของเจ้า นามของมันชื่อยูริ ดาบยูริ สวยงามมากคุณลุงขอบใจมากเดี๋ยวผม เอาสิ่งของที่ลุงต้องการมาให้ ผมกำลังจะออกเดินทางแล้ว ได้เลยพ่อหนุ่ม อย่าลืมซะล่ะ ข้าใช้พลังเวททั้งหมดที่มีตีไปให้แล้ว ฝากนายด้วยแล้วกัน ปกป้องหมู่บ้านด้วย ได้เลย ดาบไหมโยริโยริ ลาลาลาโยริโยริอืม ใส่โล่ไปด้วย ที่ลุงบอกว่าเมดูซ่าน่ะแค่อย่ามองตามันก็พอเจ้าจะไม่ได้กลายเป็นหินนะ ใช้โล่บังก็ได้ดิ เออ อืม โอเคจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเดินทางเอาอาหารดี อืม ไหนดูสิ โอเคดีแอปเปิลพร้อม ฮ่า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเคดีออกเดินทาง อืม เอ้ยเดินทางด้วยตัวคนเดียวอีกแล้วเราต้องหาคู่หูเพิ่ม ไม้เท้าตอนนี้เวทมนต์เต็มเปี่ยมไหนออกมาเลยไฮด้า ข้าจะตัดหัวเจ้านี่น่ะเลยรังของเมดูซ่าเข้าไปดูสิ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นไงเจ้านั่นอยู่นั่น โหนี่ หิน ต้องแอบแอบหลังรูปปั้นหินมันคงไม่เห็นเสีย เฮ้ยมันเห็นแล้วไม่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 มือกำลังกลายเป็นหิน หนีก่อน เราต้องไป ใช้แผน ล่อเมดูซ่ากับไฮด้ามา แล้วก็ให้ เมดูซ่าทำให้ไฮด้าเป็นหินแล้วก็เราก็ฆ่าเมดูซ่าซะ เพราะว่าไฮด้าเนี่ยมันต้องตัดหัวพร้อมกัน ตึงมือมากโยริโยริ หลังจากได้ได้โยริเนี่ยผมก็สามารถโจมตีระยะไกลได้โดยการใช้อัดเวทมนต์ไปในดาบแล้วก็ เหวี่ยงออกไป โอ้โหดาบลุงนี่มันสุดยอดจริงตายซะไฮด้า damage เยอะนะเนี่ยยังตีไม่เข้าเลยอืม ต้องระยะประชิดตัวดี ระหว่างนี้ก็ต้องล่อเมดูซ่าลงมาด้วย เพื่อที่จะให้มันกำจัดไฮด้าแล้วก็เราก็กำจัดเมดูซ่าอีกทีนึง <laughs> แผนอะไรวะเนี่ยโยริดี ดี โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหตึงมือเหมือนกันนะเนี่ย แม่งโหดกว่ามังกร ตัวเอ่อวัยรุ่นอีก โดบโดบก่อนโดบก่อน อืมดี โยริโยริโยริ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เมดูซ่าแม่ง ถ้าโดนเป็นหินทั้งตัวแล้วก็จบเลยมือเราเป็นหินเลยเนี่ย ถ้าเป็นหินครึ่งตัวสามารถออกมาได้นะแต่ถ้าเป็นหินทั้งตัวนี่คือตายอย่างเดียวนะ one shot เลยนะ เมดูซ่าเลือดเลือดร้อยเลือดพันมันก็ one shot นะ กลายเป็นหินเลยนะ โว้โยริ อืม บุ๋ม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 อืมโอ้ยโอ้ยตอนนี้ อ่าโอ้ยพูดไม่ได้โยริโยริ โยริ บุ๋ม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  บุ๋ม บุ๋มจะไม่ออก อุ้ย ดบดบดบ ซีบีเนดอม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  yes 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 ซีบีดีซีบีซีบีดอมดอมดอม โยริ งั้นก็ แบบนี้แล้วกันทุ่มพลังเวททั้งหมดลงไปในการโจมตีครั้งเดียว ขอฟ้าจงทำลาย ลงณสถานที่นี้ ด้วยพลังเวททั้งหมดที่มี ขอให้ลงมาโจมตีศัตรูของข้าด้วยเถิด หมด โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เวททั้งหมดเลยนะเนี่ยเหลือเหลืออีกนิดเดียวเวท ตอนนี้เวทก็เหลือนิดนึงแล้ว ทำยังไงดีนะ งั้นก็ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน เลเซอร์ โหพลังเวทลดเร็วมาก โจมตี โอ้โหมันยังไม่เป็นอะไรอีกต้องล่อเมดูซ่าลงมา โจมตีอีก จิ้ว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  เวทหมด ไม่ไหวจริงว่ะ ต้องตัดหัวเท่านั้นไม่งั้นโจมตีธรรมดามันไม่ตายอยู่แล้ว หรือว่ามีอีกทางนึงก็คือล่อเมดูซ่าลงมาทำให้มันกลายเป็นหินก็จบแล้ว ไหนเมดูซ่าอยู่ไหน โอ้โหซอมบี้ตัวเล็กก็ยังโดนเมดูซ่านะเนี่ย อืมอาวุธใหม่ใช้เร็วกว่าเดิม โยริ เอาไปกิน ไหน โหดูสิ เมื่อกี้ทำลายแผนที่ตั้ง เป็นหลุมใหญ่เลยโยริโยริเมดูซ่าลงไปแล้ว เอาแล้วนะถึงคราวปิดฉากแล้ว ผมจะปิดฉากขอจบศึกครั้งนี้เอง โยริ อัดพลังเวท เจ้า ไฮดรา ชุบต้องต่อต้องใช้หินต่อ ไฮดรา เฮ้ยเจ้าเมดูซ่ามาต้องต้องใช้หินปิด ชุบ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  โอ้ เหลือแค่ว่าล่อให้มันโจมตีกันเอง จัดการเลยเมดูซ่า เราแค่คอยดูให้มันกลายเป็นหินเรียบร้อย เมดูซ่าทำให้ ไฮดราเป็นหินเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ฆ่ามันแล้วนั่นไงอยู่ด้านล่าง โยริ ไม่ตาย ดีโยริ สวย ตายแล้วได้อะไรเนี่ยหัวเหรอ ดูสิ ขนาดไฮดรายังกลายเป็นหินนะคิดดูดิ ในที่สุดเราก็ล้างแค้นให้ เพนกับซิกได้แล้ว สุดยอดได้หัวเมดูซ่ามาด้วย เขาว่ากันว่าหัวเมดูซ่าเนี่ยสามารถทำแม้ว่าเราตัดคอมันมาแล้วนะเนี่ยมันก็ยังหนีไง ยังทำให้ ตายังเป็นหินอยู่นะเนี่ย สบตาเมดูซ่าก็กลายเป็นหินนะผมจะเอาหัวไปเก็บ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปให้ลุงหนึ่งหัวด้วยแล้วก็เอาเก็บสองหัวเพื่อที่จะใช้ สู้กับบอสตัวต่อไปเลยสามารถทำให้มันกลายเป็นหินได้โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ จบศึกเรียบร้อยแล้วระหว่างเมดูซ่าแล้วก็ได้ดาบใหม่มาด้วยนะ โยริก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะ โปรดติดตามตอนต่อไปชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน